สวัสดีครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่หาบ่ได้กิน Channal ครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อยมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำโขงครับท่าจอดเรืออันนี้เรือเรือผมเองครับลำนี้เอาลงมาเตรียมหากินแล้วครับ ผู้เพิ่นหากินก็มีพู้นอยู่ไกลๆพู้นคือสิแนมเห็นพี่น้องซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อนพู้นเขาใส่เบ็ดครับพู้นอยู่ไกลพู้นใส่เบ็ดครับเพิ่นใส่เบ็ด หาปลาใส่เบ็ด เบ็ดเบ็ดเพียกเบ็ดเพียกคือนะอันนี้มามองหันเป็นโรงตุ้มครับนะกำลังสิใส่เฮ็ดไว้สิใส่ตุ้มพี่น้องใส่ตุ่มเอาปลาน้อย อันนี้เป็นท่าจอดเรือจักหน่อยเซียนหาปลาเพิ่นก็เอาปลามาขึ้นนี่ครับพวกปลาเพิ่นไปตีมองมาปลาเพี้ยปลาอีตูเอามาขึ้นไปนี่แม่ค้าก็มารับเอาเนาะจั่งนี้เบิ่งถ่ายเบิ่งเซียนเซียนเพชรยก
สองบ่ฟ้องเปิดสอง
เออยกโซ่เบิ่งแหน่น่ะให้เบิ่งดิล่ะปลาพี่น้องปลาตัวเดียวนี่บ่โอ๊ย
แต่เบิ่งกับผลของเขา
โอ้ยเซียนบ่ผ่านเลยบัดนี้
ปวดเขียวเว้ย
เบิดแข้ว
ตื่นเลยเราว่าติดกับเมียขามติดกับแม่เฒ่า
<laughs>
มันสีมันตาย
เอามาอีกแล้วลำนี้สิหมานบ่ลำนี้
หาจนได้แม่มัน
โอ้เรือตำรวจทางเครื่องวุ่นๆๆเลยเว้ยไปไสอีกเนาะเรือใหญ่ตำรวจเบิ่งพู้นๆๆพู้นเรือนนขเบิ่งพู้นเรือตำรวจน้ำมันเนาะเรือใหญ่ตำรวจน้ำเปิดเครื่องแล้วพู้นเตรียมแล่นแล้วพู้นวุ่นๆๆแล้วนี่บ่คือบ่เห็นห้อยข้างห้อยแอวเอางี้ลงไปเลยน้ำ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 เปียกเอ้าขึ้นถอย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 จ้าใส่ปลาเบิ่งปลาก่อนเบิ่งปลาก่อนนะอืออือใส่ละปลา
อันเด้ป่าบ่เห็นบ่ป่า
โอ้ตัวเดียวนี่นะ
ว้ายหายากว่ามันยังเลยเด้
โอ้ย
นั่งอยู่ว่านป่า
ฮะปลาปลาปลาพี่น้องปลาอุ้ย ตัวหนึ่งมื้อนี้บ่หมานบ่หมาน
โอ้ยกูหายมากก็ยังมี <laughs> ยังคุ้ม
เฮ้ บ่หมานซุมื้อนี่ โอ้ได้เช้าละ ห้าหกโตพี่น้อง มื้อนี้บ่หมาน บ่หมานบ่หมาน อีกลำหนึ่งกำลังมาไปจับเลยเอาไปจับปลาจ้ะ ไปจับเบิ่งน้องเกิดไปจับเบิ่งเด้อ ปลา อันนี้เส้นกำเส้นกำกำลังเข้ามา ที่เด็ดด้วยนี่ สุดท้ายนี่ที่เด็ด
ได้ผงหนึ่งฮะ
พูน
ฮะ คือนั่งประมก
นี่ปลาปลานี่ปลาเบิ่งจับจับปลาปลาไปจับปลาไปจับปลาอุ้ยตัวใหญ่เลยไป จับเบิ่งเด้อ อันนั้นเกิดมาจับเทียบเบิ่ง ปลาตัวใหญ่มานี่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  นี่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  เอ้ย ย่านไปเลยเว้ย มาเบิ่งมาเบิ่งปลานี่เร็ว เออ อ่ะเบิ่งปลา มาเบิ่งผิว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  เรือเรือ เรือเรือเรือ ใส่ปลา โซ่งดู อู้ปลาแข่ใหญ่ อุ้ยปลาแข่ใหญ่พี่น้องปลาแข่ใหญ่ ฮีฮีจับเบิ่งโซ่กันนะ อุ้ยปลาแข่ตัวนี้โลอยู่ โลโลปลาอยู่พี่น้อง ปลาแข่ โอ้ยติดเบ็ดมึงเด้เนาะ ปลาแข่ปลาแข่ปลาเพียกับปลาแข่ โลละเท่าไหร่ครับมันขายนี่ปลาแข่นี่
แม่อาจารย์
สองร้อยห้าสิบบ่ สองร้อยห้าสิบเนาะ สนใจสั่งได้เลยครับ ปลาเพียนี่ปลาเพีย ตัวนี้ก็สิโล โลพอดีโลกว่าๆ สูสีเนาะโลนี่เนาะ โลอ่อนๆ โลอ่อนๆเนาะ ตัวนี้ก็สิสองโลตัวนี้ ตัวลอยอยู่น้ำสิสองโลอยู่ดอกนี่ <laughs> เออ พาหนุกเกอร์มาเบิ่งปลา มาลัดปลายามมื้อเช้า อยู่น้ำโขงครับ เส้นเบ็ดบ่ทันเข้ามาเด้เส้นเบ็ดเนาะเพิ่น อันนี้เส้นมอง เฮ้ย ปลายางครับใส่ประมาณโล เอาขึ้นมาเอากันอยู่ในโขง ในเหือในโขงครับเนี่ย ตื่นเช้าที่แบกหลายตื่นสายที่แบกหน่อยครับบ่หาบ่ได้กิน Channal พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มานละพี่น้อง แต่ปลายางตัวหนึ่งใส่โล ใส่ประมาณโลนี่ล่ะ เบ็ด เส้นที่สองครับเบ็ดเพียก อันนี้อยู่ กลางโขงนะพี่น้องกลางแม่น้ำโขง เอ้ย เดี๋ยวเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มันเต้นดอดเอาใส่สิเอาใส่ตัวนี้ไว้ครับนี่เงยกันนี่ขึ้นเอาใส่ไว้ นะ มันมันละพี่น้องเอ้ยมันนี่ โลนี่นะ เบ็ดเพียกอันนี้เหยื่อนี่นี่ ใส่ใส่เหยื่อปลาครับ ใส่เหยื่อปลาขาวหน่อย ใส่เหยื่อปลาขาวหน่อย เอ่อ อ่ะเมียนหน่อยก่อนเดี๋ยวมันจะเต้น อือ อันนี้เบ็ด เบ็ดปลาหลาดจักหน่อยสิไป ไปใส่ปลาหลาดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เพื่อปลาหลาดเขาเฮ็ดเขาใส่แนวใดปลาหลาดหรือปลากระทิงอันนี้ เขาเอิ้นปลายางครับเบ็ดเพียกเส้นที่สองผมลงไว้ทั้งหมด หกเส้น คลองไว้สามเส้นเหลืออยู่สามเส้นลงมาอีกว่าอีกเส้นหนึ่ง อ่ะ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อ่ะพี่น้อง เอาฟังแล้วบัดนี้ จอด เอาฟัง ท่าจอดเรือครับที่นี่ เป็นลำๆอยู่นี่ หลายครับ อ่ะ เออเออโอ้ย เรือหกแห้ง อ่าปลาขังไว้ ตั้งเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานก็ได้อยู่ ทั้งใส่ตุ่มทั้ง ใส่เบ็ด โอ้พี่น้อง โอ้โอ้ ครับ ปลาอีเก่งกับปลายาง โอ้โห อ่ะมีเด้อพี่น้องเช้านี่ ปลายางประมาณโล โลกว่าๆ กับปลาอีเก่ง เอ้ย มัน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 พี่น้อง อ่ะ สรุปยอดสรุปยอด โอ้เออ เอาออกยากเลย อืม โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ดูผู้เดียวกล้องใส่ละป่า เอ้ย เอ้ย สิบเอ็ดบ่ อ่า เสี้ยนเบ็ดเสี้ยนเบ็ด เริ่มลงแล้วเบ็ดอัน จุกโค้งอยู่ตะกลางโค้งอยู่ตัว เฮ็ดประหลาดบ่ ว่าสิลงคือกันเดี๋ยวจังหน่อยนะ เขาเรียกใส่เบ็ดประหลาด สดๆ ปลายังบ่อนอยู่นี่รอฟังบ่มบ่มอยู่นี่ ปลายางอ้อ ปลายางพี่น้องเอ้า กับโลตัวนี้ แต่ปลายางกับโล อ่ะ ได้ไปปลายางโลกลัวพอนึง อ่ะ ข้ามารับเหรอครับ ข้ามารับป่า ปลายางโลอยู่ดอก สองตัวนี่ก็สิโลไป โอ้ ไปเก่ง ใส่ละปลาเหยื่อเขาอยู่ใส่ อันนี้ลำโขงครับ เมืองลาวขามบ่ได้เลยนี่ครับบ่ให้ขาม ไม่ขามไม่ใส่เมืองลาว ให้ใส่แต่อยู่ฝั่งเมืองไทย อ่า เส้นไปแล้วลงเบ็ดประหลาดคือกันนะ ลงเบ็ดประหลาด เมื่อวานก็ไปใส่ประหลาด ก็ได้ โลอยู่พี่น้อง ถ้าประหลาดนะ อ่ะ ถ้าปลายางก็สิโลกลัวอยู่ละปลา อันนี้ก็ เอาเอาอันนี้เขาเบิ่งเอาฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อบ่หาบ่ได้กิน Channal ครับตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อย เอา